บังเอิญว่าเราจอง Easy Hotel ไปซึ่งราคาถูกมาก แต่ไม่ถึงเวลาเช็คอิน เรากะจะมา drop กระเป๋าไว้ก่อน เขาจะเขาดันคิดค่า drop กระเป๋าด้วย ด้วยความงกเลยรอบ่ายสามโมง แล้วจะกลับมาอีกรอบนึง แต่ทีนี้เราปัญหาคือเราต้องเอากระเป๋าไปด้วย
นี่ สองใบ
นี้เราก็เลยคิดจะไปตามแผนโดยที่มีกระเป๋า ก็คือขึ้นแทมสาย สิบเอ็ด นี่แหละ Place de Republique นี้นะครับ ข้ามถนนจากโรงแรมมาเนี่ย จากนั้นเราก็รอสาย สิบเอ็ด
อีกห้านาที มันก็จะมีป้ายบอกใช่ป่ะ ตรงนั้นอะ เอ๊ะ
<laughs> กี่โมงแล้ว
บ่ายโมงสามนาที
โถอีกตั้งสองชั่วโมงนะ
ว่าแต่ที่นั่งมันมีไหมแค่นี้
อันนี้คือฝั่งตรงข้าม Romerberg
กำลังจะทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จะไปไหน ดูคนพวกนี้ดิ ทำไมชอบนั่งตากแดดกัน เขาไม่มีร่ม ดูขนาดต้นไม้ยังเอาใบไม้ออกหมดเลย เพื่อที่จะให้แดดมันส่อง คิดดู ร่มสักร่มเนี่ยก็ไม่มี ดูคนพวกนี้เขาเป็นประเภทไหนกันเนี่ย นั่งอาบแดดกันอยู่นั่นแหละ ที่นั่งแต่ละเก้าอี้นี่จะไม่มีที่ร่มเลยนะ ถ้าที่ร่มจะไม่มีใครนั่ง ถ้าเกิดนั่งอาบแดดนี่จะนั่งกันเต็มที่เลย ไอเราก็หาที่นั่งร่มๆไม่มี คนที่เจอแดดมาทั้งวันทั้งปี เราก็จะมาอยู่ในร่มแบบนี้แหละค่ะ ส่วนในพวกที่ไม่ค่อยเจอแดดเนี่ย พวกนั้นนู่น เห็นไหม ชอบตากแดดกันจริง เรามาอยู่ในร่มของเราดีกว่า อากาศเย็นก็ไม่เป็นไร แต่ขออย่างเดียวอย่าโดนแดด เดี๋ยวดำ ดำมากกว่ากลัวหนาว <laughs> นั่นเขาอยากดำมาปล่อยให้เขาดำไป เมื่อกี้เราก็นั่งกินขนมปังอยู่ตรงนู้นหลบมุม
ไหน
มีคน
อันนี้ก็คือ Romerberg นะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอย่างหนึ่งของ Frankfurt สถานที่นี้เนี่ยเป็นที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย เพราะว่าที่เดิมเนี่ยก็คือถูกทำลายไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ถึงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เมืองแฟรงค์เฟิร์ตเนี่ยเป็นเมืองที่คนแซวว่าชื่อเล่นชื่อแบงค์เฟิร์ต ไม่ใช่แฟรงค์นะ แบงค์เฟิร์ต เพราะว่าเป็นที่ตั้งของธนาคารโลก แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเงินภาคธุรกิจมาอยู่ที่นี่ เป็นเมืองที่มีประชากรเยอะเป็นอันดับต้นๆของเยอรมัน ถึงจะบอกว่าเยอะก็ ก็ ห้าล้านคนเองอะ กรุงเทพเท่าไหร่ล่ะ สิบล้าน แต่ว่ามีคนต่างชาติเยอะ คนดำๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เออใช่แถวเนี้ยมีคนดำเยอะ เหมือนกุ๊ยๆนิดนึง <chuckles> น่ากลัวด้วยอ่ะ
อืมบ้านเมืองก็
เขาก็มองเขาก็มองเรา
เลยไม่ค่อย
มองกล้องมองอะไรพวกเนี้ยเราก็กลัวเหมือนกันนะ
อืม บ้านเมืองก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แล้วก็หวังว่าเมืองอื่นๆที่เราไปจะไม่เป็นแบบนี้ <chuckles>
เมืองเนี่ยมันจะรู้สึกว่าสกปรกนิดนึงสกคือจริงๆเขาอาจจะสะอาดของเขาแหละเพียงแต่ว่าเราเราติดภาพของญี่ปุ่นไง
อืม
แล้วก็นึกนึกในใจจินตนาการเอาเองว่านึกว่ามันจะสะอาดกว่านี้แล้วก็บางจุดน่ะมันก็จะอาจจะเหม็นฉี่ด้วยนิดนึง <chuckles> แต่มันไม่ได้สวยอย่างที่เราคิดนะสมมติว่าเราจินตนาการไว้หนึ่งร้อยเนี่ยแต่ว่ามันจะได้แค่ประมาณสักไม่ห้าสิบมันดูไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่อ่ะถ่ายรูปมาสวยไงถ่ายมุมสวยๆอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเห็นจริงๆเออมันมุมนั้นน่ะมันก็สวยแต่ว่าไอ้มุมอื่นที่เขาไม่ได้ถ่ายมามันก็ไม่ได้สวยแล้วก็มันมีน้อยด้วยเดินวนไปวนมาก็เจอตรงเนี้ย